เทียบชาส้มของ olino กับ notea แบบไม่อวย
จากใจคนที่ชอบกินชาส้มนะ อันเนี้ยอยากลองนานละ
ของ olino แก้วนี้ 139
ให้ครีมชีสกับเครื่องมาแน่นๆในแก้วอันนี้ชีสจะมีความหอมนุ่ม
จบ
ออกหวานเล็กๆ กินง่ายๆ ที่สำคัญคือท็อปปิ้งให้มาแบบแน่นทั้ง 4 ชั้น เกล็ดน้ำแข็งคือเนียนละเอียดมาก ส้มให้มาแบบทั้งแผ่น อันนี้จะรสชาติแบบส้มนำมาแล้วก็มีชาตามเล็กๆ เป็นเนื้อละเอียดแบบปั่นรสชาติหวานกำลังดีแบบกินง่ายๆ หอมส้มแบบมากๆ ยิ่งเวลากินโดนตัวชีสข้างบนน่ะ มันจะมีความหอมละมุนนัวนัวชีสเล็กๆถือว่ารสชาติอันเนี้ยคือไปด้วยกันได้ชอบมากคือท็อปปิ้งให้มาแบบแน่นมาก
หวาน และ
วุ้นเนื้อส้มเม็ดเจียชีสแก้วนี้คืออร่อยลงตัวมากของโนทีจะเป็นชาส้มไต้หวัน
แก้ว ของ
ต้องซื้อครีมชีสเพิ่ม รวมแล้วแก้วนี้160เขาแค่เอาน้ำแข็งเปล่าไปปั่นเฉยๆ แล้วค่อยเทผสมชาทีหลัง ทั้งแก้วจะมีแค่ชิ้นเนื้อส้มแต่ว่าอันนี้ชิ้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ส่วนชีสอันนี้จะออกเข้มข้นเค็มนัว หวานเล็กนิดเดียว รสชาติของตัวชามันจะเป็นชามะลิที่นำมาเลยขมเล็กๆ
มีติด
แล้วก็ชาหอม ส่วนกลิ่นส้มจะออกตามมาแบบปลายๆ แต่พอกินรวมทั้งหมดกับชีสเรารู้สึกว่ารสชาติมันแปลกๆไปหน่อยจะออกแบบเค็มชีสขมๆ
มัน
แล้วก็มีกลิ่นส้มเล็กๆ สั่งหวานแบบปกติมาเรารู้